คุณผู้ชมมะเขือกำลังออกดอกนะเห็นไหมคะคุณผู้ชม กำลังออกดอก ใกล้จะติดลูกแล้วก็มีนะคะ แต่มดแดงเยอะเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม มดแดงเพียบเลย กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ ต้นนี้เหมือนกันค่ะ มดคันไฟด้วยนะคะคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ ไม่ใช่มดดำนะคะมดคันไฟ นะคะคุณผู้ชม ใบหงิกงอกระเพาะมดนี่แหละค่ะ กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ ถ้าเราไม่กำจัดเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินผลเขานะคะ เขากำลังติดผลค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะมดแดงก็เพียบเลย มดแดงตามใต้ใบของเขานะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ไต่เต็มเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะมาใส่ปุ๋ยและบำรุง ให้เขาใบใหญ่ใบเขียวติดดอกออกผลด้วยนะคะ กำลังติดผลเต็มเลยค่ะ นี่ก็ติดผลแล้วนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ส่วนมากจะมีมดคันไฟนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามา บำรุงต้นมะเขือให้แตกยอดออกดอกติดผลนะคะก็มีน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวนี้ก็รู้ๆกันนะคะเราต้องมีทุกวันนะคะก่อนเราที่เราหุงข้าวเราก็ต้องล้างข้าวนะคะแล้วก็เทไว้นะคะอย่าทิ้งนะคะเทไว้สะสมไว้วันละนิดวันละหน่อยก็ได้เองค่ะอันนี้แม่ปานก็ได้ประมาณ3 ลิตรนะคะ3 วันนะคะ ที่เขาเป็นฟองๆนี้ไม่ต้องตกใจนะคะจุลินทรีย์เขาทำงานนะคะคุณผู้ชมก็มีกลิ่นมั่งแต่ใช้ได้นะคะยิ่งดีนะคะ แล้วก็แม่ปานก็จะมาใช้นี่ค่ะไล่มดนะคะเป็นยาสูบนะคะต้มให้สุก ต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นเย็นแล้วก็ใส่กับเหล้าผสมกันนะคะ กันไล่มดไล่แมลงนะคะ ไล่เพลี้ยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ไว้อยู่ในใต้ลิงก์นะคะไปกดดูเอานะคะแต่วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็แม่ปานก็จะใช้2อย่างนี้นะคะน้ำซาวข้าวแล้วก็ แม่ปานก็จะใช้น้ำ10 ลิตรนะคะใส่ น้ำซาวข้าวนี่ก็มีประโยชน์มากค่ะก็ทำให้แก้ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะลำต้นแข็งแรงใบเขียวค่ะติดดอกติดผลนะคะน้ำซาวข้าว มีประโยชน์มากเลยค่ะและแม่ปานก็จะใส่น้ำมา1 ลิตรนะคะไปฉีดพ่นนะคะ แม่ปานก็จะใส่นี่ค่ะ ยากันไล่แมลงนะคะใส่ไปแม่ปานจะใส่1 ช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปานก็จะเทเลยนะคะ ก็จะได้10 ลิตรค่ะ แล้วเราก็มาผสมแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะ แม่ปานใช้แก้วสะดวกดีค่ะไม่ใหญ่ ค่ะแม่ปานก็จะเปิดฝา เอาน้ำยา กันไล่เพลี้ยไล่แมลงใส่นะคะ ก็มียาฉุนอยู่ในนี้นะคะ ยาฉุนต้มหรือยาสูบต้มนะคะแล้วก็ มี เหล้า40 ดีกรีนะคะ อยู่ในนี้ แม่ปานก็จะใส่เลย กลิ่นเขาแรงมากเลยค่ะ ให้มดเขาตายไปเลย แม่ปานก็จะใส่1 ช้อนนะคะ ใส่ไปเลย1 ช้อน แล้วแม่ปานก็จะใส่นี่นะคะ น้ำยาสารจับใบนะคะ ก็จะได้ตายมดแมลง ใส่1 ช้อนชานะคะใส่ไปเลย เขย่าก่อนนะคะ เทใส่บัวรดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะรดเลยนะคะ รดแล้วเราค่อยฉีดพ่นกันเพลี้ยกันมดทีหลังนะคะ รดเลย ให้เขาแตกยอด แตกใบ ออกดอกติดผลให้เราได้เก็บกินนะคะ รดต้นนี้ด้วยนะคะ รดเลยนะคะรดให้ชุ่มๆเลย รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ค่ะกำลังใกล้จะออกดอกนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ยังเป็นตุมๆอยู่นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ใกล้แล้วค่ะใกล้จะออกดอกแล้ว เห็นไหมคะ นี่ก็ใกล้ นี่ก็ติดลูกเล็กๆอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นกันเลยค่ะ กันมดนะคะฉีดเลยค่ะ กันมดกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ ฉีดเลย ใบมะเขือหงิกงอก็เพราะมดเพลี้ยนี่แหละค่ะ ฉีดให้ใบเขาเปียกๆเลยนะคะคุณผู้ชม ติดดอกเต็มเลยนะคะ ก็จะออกผล เพียบเลยค่ะ เป็นใบเหลืองๆด่างๆหงิกๆค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ไม่ค่อยจะสวยนะคะ มดก็ยังมีอยู่ค่ะ เราต้องใช้ทุกๆ 3-5 วันนะคะ ฉีดพ่น เขาถึงจะเอาอยู่นะคะ คุณผู้ชม กันเพลี้ยกันหนอนกันแมลงกันมดค่ะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้แม่ผักบุ้งทำคลิปต่อๆไป นะคะ สวัสดีค่ะ